สวัสดีปีใหม่นะครับผม กัน นภัทรครับผมก็ปีใหม่นี้ครับกันขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขมากๆครับคิดสิ่งใดขอสมปรารถนาทุกประการนะฮะร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็เฮงๆครับผมแล้วก็ขอฝากผลงานเพลงอยู่เพื่อรักครับเป็นซิงเกิลใหม่
อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่อย่างเดียวได้ เพื่อมาพบเจอรักแท้จริง ในหัวใจ ที่เธอมีให้กัน กี่พายุร้ายก็ขอ อยู่ดูแลเธอ ชั่วนิรันดร์รัก เพียงเธอเท่านั้นคนเดียว ไม่เปลี่ยนแปลง จะกี่ฝน ที่ทำให้คนหัวใจ
เพื่อรักครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผมใครที่อยากเออมอบความรู้สึกดีๆให้กันและกันก็สามารถส่งเพลงนี้ครับอยู่เพื่อรักเนี่ยให้กันและกันได้นะครับผมอย่าลืมดาวน์โหลดนะครับดอกจันหนึ่งสองสามรหัสสองสามหนึ่งศูนย์ด้วยนะครับ Happy New Year ครับ